ถ้าดูอันนี้ได้ ก็ดูสูตรสมเด็จได้ แล้วคนสมัยก่อนน่ะ ผมต้องบอกนะ เขาอะ เขาซื้อพระเนี่ย เก๊ก็ไม่ค่อยมีหนึ่งอย่างนะแบงค์สองพอได้เห็นของแท้ ก็เป็นเลยก็ซื้อสะสมได้ โอ้วันนี้นี่ที่ได้มา นี่ที่ได้มา ดูดินี่ที่ได้มาแม่เป็นยังไงกันมั่ง เอายังเอายัง นี่ใครอยากได้พระเครื่องกดโอเคมาก่อน
โอ้โหพี่ๆกดโอเคมาเพียบเลยพี่ฝั่งนี้เพื่อเธอพี่ชัยพฤกษ์
เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะ ผมจะบอกให้ ไม่เห็นแบบนี้ ให้ให้ทายว่าสามกล่องเนี่ยผมซื้อมาเท่าไหร่สี่กล่องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ยผมซื้อมาเท่าไหร่ เนี่ยสามกล่องเนี่ย ให้ทายว่าผมซื้อมาเท่าไหร่
สองแสนสามแสนแสนห้า สามแสนห้าสองแสนพี่ใหม่นะลือคม
ผมถามว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะสองแสนนี่ซื้อรถมือสองได้คันหนึ่งเลยนะ
พี่ชาชีวินบอกสี่สี่แสนห้า
ไม่ถึง
สามจุดสี่แสนแสนห้าพี่ประพลพัฒน์
เอาบอกเลยเนี่ย ที่ซื้อมาตรงเนี้ย แสนแปด
แสนแปดนะครับชุดนี้
เห็นป่ะ นี่แสนแปด
อยากดูเลยครับลุยเลยเหมาเหมา วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับ
จะเอากล่องไหนก่อน ตรงนี้นะ
อ่า
ตรงนี้เจ็ดหมื่นตรงเนี้ยทุนเจ็ดหมื่น ตรงเนี้ยแปดหมื่น
อืม
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นสามหมื่น
เรื่องบ้านเฮียเรื่องลือเปิดพร้อมกันเลย
เอาอันนี้ก่อน ถ้าอันเนี้ยใครเอาเอาสามหมื่นสอง ไข่ปลามา
ปิดสามหมื่นสอง
ใคร
พี่พอลี่
โอ้โหพี่พอลลี
อืมพี่วีนิธิไม่ทันนะครับ
นี่ พี่พอลลีครับ ดูองค์นี้ ที่ไหนเอ่ย นี่ไม่เจอของแท้ๆกันนานมากๆแล้ว
อินโดจีน ปูนาคยุคต้น
นี่นี่สมเด็จ อินโดจีนสองสี่แปดห้า ต้องบอกเลยฝังตะกรุด
เต็มสูตร
จี๊ดตรงนี้แหละ
คุ้มมากแปดห้าแปดห้าสองสี่แปดห้าอินโดจีน
นี่ ต้องบอกว่าตอนนี้แปดห้าเจอแต่เก๊ไม่เจอแท้ สมเด็จสองสี่แปดห้าอินโดจีนเป็นพระสมเด็จที่ เอาผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้มาทำ ผมบอกคุณเลยนะบางคนถามว่าพระสมเด็จ อะไรที่ใช้แทนสมเด็จโตได้ สมเด็จรุ่นอื่นน่ะเอาเศษแตกหักมาบด แต่พระสมเด็จ รุ่นนี้เอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้แล้วแต่ยังไม่ได้กดพิมพ์เป็นพระ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของวัดระฆังโฆสิตารามนั้นมาทำทำไมจึงต้องเอามาทำเพราะปีนั้นนะประเทศชาติเกิดสงครามโลกไงครับ ทุกวัดต้องเอาของวิเศษที่สุดที่วัดนั้นๆมีออกมาให้ชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านยามเกิดภาวะสงคราม การปลุกเสกของพระสมเด็จชุดนี้เสกพิธีเดียวกับชินราชอินโดจีน
อืม
ก็คือพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีพ่อหญิงพ่อดีปู่จันบ้านจางพ่อเจริญพ่อพิงบางประกอบพ่อเปลี่ยนวัดใต้พ่อลุงมะกระบือพ่อบินวัดแก้ว เนี่ยปู่เนี่ยพ่อคุดท่าล่อเสก แล้วแท้ๆจะมีน้ำหนักแล้วไปส่อง นี่คือเนื้อเดียวกับปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เพราะอะไร ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็ใช้สูตรเดียวกันนี้ในการสร้างพระ ถ้าดูอันนี้ได้ ก็ดูสูตรสมเด็จได้ นี่
สวยมากครับมีตะกรุดด้วยพี่พอลีส่งเยี่ยมมาแล้วก็กดโอเค
ต้องบอกว่าร้อยองค์ยังไม่เจอมีตะกรุดองค์หนึ่งเลย
องค์นี้หมื่นห้าสบายสบายพี่มา
โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่มีตะกรุดหมื่นห้าก็ซื้อไม่ได้ตอนนี้
อืมฝั่งตะกรุดหายากมีน้อยครับแล้วแพงด้วยพี่สอนจรยุทธ์
แล้วรู้ไหมว่าไม่ได้มีองค์เดียวแบงค์ มีสององค์และมีตะกรุดทั้งคู่
เรามีสององค์ด้วยแล้วมีตะกรุดทั้งคู่ด้วยพี่ องค์นี้ปิดหมื่นแปดได้ไหมครับพี่มังกรทองนำ
<laughs>
พี่สมัยบอกปิดเท่าไหร่ครับ
ไม่ทันแล้วเพราะว่าพี่พอลีได้ไป
โอ้โหยังจับ
แล้วให้เอาองค์ละหมื่นห้าหมื่นหก ร้อยองค์มาเทียบกับองค์ที่มีตะกรุด ก็ต้องแพ้องค์มีตะกรุดนะ พี่พอลีคำ นี่ตะกรุดโคเด็ดอ่ะยังไม่หมดแค่นั้นนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นปูดูวัดสแก อ๋อวัดระฆัง ปั๊มรูประฆัง อันนี้หลังปีสองพันห้าร้อย ผมจะบอกพี่ให้พี่พอลีครับ เนี่ย หายากมากนะเหรียญหล่อวัดยวน ปีแปดเก้าพอเปลี่ยนวัดใต้เสกวัดยวนเมืองกาญนะแบงค์
อื มอ๋อรู้แล้วเว้ยพิธีใหญ่มาก
พิธีใหญ่มากพอเปลี่ยนวัดใต้เสก
วัดถาวรใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
ยินยินดีด้วยครับพี่พอลี
ปู่บุญ
พี่พอลีบอก love love
ปู่บุญเนื้อว่าน
โอ้โห โอ้โห ผู้บุญเหนียวว่านด้วยพี่พอลี
ปู่บุญเนื้อว่าน
เข้าสมเด็จไปแขวนเขาบอกใช้ดีพี่พอลีพี่
อ่ะเนี่ยพี่พอลีบอกเลยว่าแขวนสมเด็จแล้วเป็นยังไง
โอนตังให้ทิปไปด้วย
อ่าประแท่นดงลางโอตังให้ทิพย์ด้วย
ทิปด้วยเราก็ใช้ดีจริง
ให้ทิพย์เจ้าแบงค์ด้วย
โอ้เนี่ยพี่สุดยอดพี่พอลี ยินดีด้วยครับได้แต่ของหายากสุดคุ้ม
โอ้นี่ฮะอ้าว ก็นะครับ
ดีมากครับ ยินดีด้วยครับพี่พอลีพี่ชาชีวิน
แปดห้ามีตะกรุดเนี่ยผมบอกเลยนะ
โอ้ยจะสร้างก่อน
แบงค์อันนี้เนื้อยานะ
อืม
เนี่ยเนื้อยาเลย
โอ้
โอ้ชุดนี้เด็ดจริง อันนี้หายากมากมีในรายการงานประกวดโต๊ะเมืองการด้วย แพ็คดีๆนะแอดมินเอ้ยมีปากน้ำรุ่นสี่ด้วย ผ่านไป
เอาอีกเอาอีกแล้วก็มีพี่ๆขอกล่องกล่องเหลืองกันเยอะมาก
หนึ่งถาด เหลืองใช่ไหม เหลืองนี่แปดหมื่น
เอาเท่าไหร่ครับพี่
ฮะ
เอาเท่าไหร่ครับกล่อง
เหลืองเนี่ยมันต้องเป็นพระที่คนชอบจริงๆแต่แปดหมื่นเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมอะ เอาออกมาก่อน รู้ป่ะคืออะไรคืออันนี้ นี่ นี่ ในแปดหมื่นมีอันนี้ด้วย แล้วจานด้วย
อื้อหือ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณจะไปดูเครื่องรางอ่ะ คุณดูให้รักเก่าเหมือนในอันเนี้ย
ยินดีด้วยครับอะไรไม่เคยเห็นพี่นายกแกงปิดแน่กองเหลือง
นี่ เห็นไหมดูงานแกะข้างบนดิ
พระองค์
พระอบ
อ๋อพระอก
เนี่ยคืออย่างเงี้ยถ้าคุณไปเจอเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เก่าแบบเนี้ยก็คือแท้
อืม ราคาครับ
อ่ะแต่อันเนี้ย ผม เอาออกไว้เป็นที่ระลึก ข้างในเนี่ยเขาต้องใส่ของสำคัญมาแหละแต่คงจะโดนเอาออกไปแล้ว
ใช่
ก็คงจะเป็นของวิเศษสำคัญแต่คงจะโดนเอาออกไปแล้ว ในกล่องนี้
บอกว่าลูกเอ็มเจ็ดสิบเก้า
<laughs>
เอาเท่าไหร่ครับพี่กล้องนี้
เอางี้เห็นพระก่อนวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์
เปลี่ยนสไตล์ อือ
เห็นเบื้องต้นแล้วนะ
อืม
อยากให้กำไรเท่าไหร่ใส่มา ผมมีตัวเลขในใจว่าจะเอาเท่าไหร่ผมเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าใส่มาเกินตัวเลขในใจผมผมให้กำไรที่คุณใส่มา หนึ่ง สอง
พี่มานะบอกปิดแปดหมื่นสอง
สี่ไม่ได้ตัวเลขในใจ ห้า หก เจ็ดพี่มานะอย่าชะล่าใจ แปด เก้า และสิบ
พี่พงศ์บอกแปดหมื่นหก
เกินตัวเลขในใจเพราะในใจคิดไว้แปดหมื่นห้า
พี่พงศ์ปิดแปดหมื่นหกนะครับ
ผมซื่อสัตย์กับตัวเองนะ อ่ะพี่พงษ์ พี่พงษ์เอาไปใส่ ตลับได้
โอ้เจดี โห เนื้อดีจ้า
แล้วคนสมัยก่อนน่ะ ผมต้องบอกนะ เขาอะ เขาซื้อพระเนี่ย เก๊ก็ไม่ค่อยมีหนึ่งยากนะแบงค์สองพอได้เห็นของแท้ ก็เป็นเลยก็ซื้อสะสมได้ เอกลักษณ์ของแขนของอกกระบอกเห็นไหม นี่เอกลักษณ์ของแขนของอกกระบอก เอกลักษณ์พิมพ์นี้ช่างสมเด็จโตไม่ต้องไปสงสัยอะไร นะไม่ส่อง ไม่รู้แต่พอส่องปั๊บ
ยินดีด้วยครับพี่พงษ์คุ้มมากๆยินดีด้วยครับเนื้อนี้เขาขายเป็นล้านนะครับอาจารย์ รายการเดียวในประเทศไทยที่สอนก่อนให้เราซื้อโคตรจริงใจ
ยังไม่ไม่ได้จบเท่านี้
โอ้โหพี่พัดบอกช้ากว่าพี่พงษ์นิดเดียว ยังไม่ได้จบเท่านี้นะพี่
นี่
อุสุ
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ปินชินราช เนื้อสำริด
อืม ดันมันปูสุก
ปูสุกปากคลองมะขามเท่า
ปูสุกอ่าโอ้โหพี่พี่บอกชินราชปูสุกกันเต็มเลย
แล้วเนื้อสำริดเนี่ยหายากกว่าทองแดง เพราะเนื้อสำริดต้องผสมให้เป็นสำริดคือทำอะไรก็สำเร็จครับ นี่ ทองแดงอ่ะก็ว่าหายากมากๆสำริดยิ่งยากกว่า
เหมือนพ่อตาด
พ่อตาดบางวันทอง เหมือนเหรียญหล่อพ่อตาดเหรียญหล่อพ่อตาดปีอะไร สองสี่ห้าเก้า
ว่าสมเด็จสุดแล้วมีปูสุกอีกนอนเปแล้วพี่พงษ์
พี่พงษ์ พิมพ์อะไรให้ผมหน่อย
สององค์เกินเยอะเลยครับชุดนี้คงมากๆเซอร์ไพรส์สุดๆยันหลังเขียนว่าอะไรครับอาจารย์ สุดยอดในการแบ่งปันพี่ตีก๋วยเตี๋ยวไก่
อะระหัง สุขโต นี่ครับ
พี่พงษ์บอกว่าสุดยอดครับ
แล้วเนื้อแบบนี้เห็นป่ะสำริดแบบนี้จะเจออะไรพ่อม่วงบันทวน พ่อม่วงบันทวนปีอะไร หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
พ่อตาดปีอะไรห้าเก้า
ใช่
อ้าวปูสุกสมเด็จ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน
หมดอนง
นี่ พ่อเดิมวัดหนองโพ
อืม
แบบเนี้ยเข้าใจง่ายไหม แล้วแบบเนี้ยไม่เจอใน คือทำไมเดี๋ยวนี้ที่มันขายกันมันไม่เก่าแบบเนี้ยเพราะเครื่องรางจริงๆไม่ได้มีเยอะ มีจำนวนจำกัดมีน้อย ของแท้มันหมดไปแล้ว ของที่โด่งดังมา คู่กับวงการประเทศไทยมันไม่ได้มีขายทุกวี่ทุกวันบ้านเฮียเนี่ยเก็บมาสี่สิบปีแบงค์
เกินคุ้ม
คุณต้องไปจากนักสะสมที่เขาเก็บระดับยี่สิบสามสิบปีจึงเจอ หรือจากในบ้านที่เขาไม่เคยขายพระเลยแล้วเขามีไว้อยู่กับบ้านเขามาเป็นหลายๆสิบปีจึงเจอ
ชินราชงาแก้
ทำไมเดี๋ยวนี้ขายกันมันไม่เก่าอย่างเงี้ยมันต้องเก่าอย่างนี้ไหม
ต้องเก่าอย่างนี้ โอ้โหเก่าจริง
อันนี้ ตะโพน นี่ ตะโพน ตะโพนเนี่ยเคสเขาคือ จะโด่งดัง
อืมอืม
เห็นป่ะตะโพนเวลาตีเนี่ยเสียงจะดังเห็นไหม
อืม
นี่ตะโพนคือใช้แล้วจะโด่งดังมีชื่อเสียง นี่อ่ะ ต้องบอกว่า แพ็คส่งดีๆนะลูก โอ้โห ผมกล้าพูดนะว่าถ้าคุณน่ะ คือคุณดูพระได้ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะได้พระนะ
อืม
เออดูพระได้อ่ะมีเยอะแต่จะได้พระมาเนี่ยทำไมทุกคนในประเทศนี้ถึงได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าในสนามพระ มันแทบไม่มีพระอย่างนี้มันเข้าไปแล้วต้องเป็นด้านนักสะสมหรือบ้านคนทำบุญที่ไม่เคยขายพระเลยครับ เหลืออันนี้ละ ชุดเนี้ยนะ ชุดเนี้ยไม่อยากจะใจดีเลย เอางี้ชุดเนี้ยขอกำไรเยอะหน่อยชุดเนี้ยทุนเจ็ดหมื่นอ่ะ นับหนึ่งถึงสิบถ้าใส่ราคาเกินตัวเลขในดวงใจผมผมให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
พี่ พี่พัดมงคลใส่มาเจ็ดหมื่นสอง
สิบ ไม่ได้ตัวเลขในใจ ผมเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวผม่
พี ฉัตรผลใส่มาแปดหมื่นห้า
อันนี้ต้องบอกว่า ต้องให้
โอ้โห
เพราะว่าเกินตัวเลขในดวงใจ เกินตัวเลขในดวงใจให้ อ่ะ พี่จันพลก็ถือว่าให้ เอางี้อลิสมันพงเรืองรอง สะใจพอหรือยัง
โอ้ย โอ้อันนี้ เสียดาย
ไอ้แบงค์บอกเลยเสียดาย
โอ้โหแต่ละองค์พี่ โอ้
พี่เขา นะ โอ้นี่ได้สมเด็จไปคนละองค์คนละองค์นะ
ถึงยุคมีแต่ของดีๆทั้งนั้นอยากปิดแทนเลย เพลงมาแล้วพี่ติง
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าวสวยมากครับ
อ๋อ
เนื้อวัดระฆังยินดีด้วยครับ ว้าวเลยสมเด็จชุดนี้
พี่ชาบน โอเคไหม
ยินดีด้วยนะครับพี่ฉัตรพล
องค์เดียวพอไหม
โอเคโอเคโอเคเคโอ
นี่ยังไม่หมดหรอก อ้าว พอหมุนของสิบสอง อ่ะยังไม่หมดหรอก ไม่รักผมจะรักใคร ผมบอกเลย ถามว่าทำไมชุดเนี้ยผมจึงเอากำไร เนี่ย เกิน อ่ะเนี่ย พี่พอใจไหม
อืมพิมพ์ อย่างนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีถึงยุคสององค์รักสันขวานมาตรฐานไม่มีตกหลวงปู่ทิม
นี่
นิยมด้วย
ถ่ายรูปให้หมดทุกองค์นะพระชุดเนี้ย นี่ ทุกองค์ในนี้ถ่ายรูปให้หมด
จี๊ดเลย
สุดติ่งกระดิ่งแมวทุกองค์ โอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะที่ผมบอกเลยว่า นะครับ ประทับใจ จ้าบหลาย
มีอีกไหมครับ
หา
พี่ก็ถามมีอีกไหมครับ ชุดนี้โหดมากพี่วีนิธิส่วนตัวที่ผมสัมผัสมาไม่มีเพจไหนหรือไลฟ์ไหนดูแล ดีแบบ วี ไอ พี เท่าสันขวานแล้วครับ สันขวานคัดสรรของดีมาให้เราเก็บตลอดมั่นใจเชื่อมั่นมาก
สมเด็จล้างรักตอนนี้บรรดาเซียนน่ะ เอาไปล้าง รู้แล้วไงว่าสมเด็จมีรักกับมันแท้ไงไปล้างรักกันเต็มเลย ผมขายไม่ได้หรอกครับพี่ชาติเขาแบ่งให้ผมมาไม่แพงหรอก มันเป็นคุณค่าทางจิตใจเพราะเงินบางคาร
สวยงามมากเลยครับอาจารย์สุดยอดของปีนี้เลยครับอาจารย์ครับ
เพราะเงินบางคาร อ๋อนี่เหรอ
กดเดิม
ผมบอกเลย นะ เก่ากว่าพ่อเดิมหนองโพเก่ากว่าหนองหลวงอีก
อืม โหลักษณะการเท อืมธรรมชาติ
นี่ เก่ากว่ารูปเหมือนพ่อเดิมหนองหลวงอีก
สวยจริงสุดยอดสุดยอด
อันนี้ไม่ค่อยเจอแล้วเพราะแชมป์เหรียญหนึ่งหกที่เล่นก็มีเลขหนึ่งตรงนี้ นี่ถ้ามีเลขหนึ่งนี่คือครั้งแรกจะแพง ทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ โอ้โหเอาว่าถ้าผมแยก แบ่งปันต้องเท่าไหร่อ่ะ ใครจะโชคดีเหมือนพี่ฉัตรนะวันนี้ ดูปู่ภูไปอีกหนึ่งองค์
อื้อหือ
ปู่ภูแท้ๆดูง่ายๆไปอีกหนึ่งองค์ นี่
เช่าสมเด็จมาขอบารมี แบบอาจารย์บอกสมปรารถนาทุกประการ พี่ขอน้ององค์หนึ่ง
โอ้โหนี่สององค์นี้ต้องแพ็คดีๆ
ดีครับอาจารย์โอ๊ต เอฟ ซี จากสกลนคร ชุดนี้ต้องมีห้าแสน
ไม่ได้เกินจริงเลยนะที่พูดเนี่ยพี่ฉัตรพล พิมพ์อะไรจากใจว่า ให้ผมสักคำสิ
ขอ จากใจสักคำครับพี่จัดพล ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชุดแรกของปีพี่จัดพล
นะครับอ่ะมา